คลิปนี้เราจะมาดูกันว่ามูลหนี้ทั้ง 5 แบบมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าใจคำว่ามูลแห่งหนี้คืออะไรนะครับ เราจะต้องดูคำนิยามหรือความหมายของมันก่อน ตามปพมาตรา 194 นะครับด้วยอำนาจแห่งมูลหนี้เจ้าหนี้ย่อมมีสิทธิ์เรียกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ ทีนี้เรามาดูประเภทมูลแห่งหนี้กันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือมูลหนี้ที่เกิดจากสัญญานะครับ เช่น สัญญาซื้อขาย สัญญาเช่าเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นมูลหนี้ประเภทแรกนะครับ อันที่2ก็คือการจัดการงานนอกสั่งนะครับ เช่น การเข้าไปทำประโยชน์ให้โดยที่ไม่ได้รับมอบหมาย พูดง่ายๆก็คือเข้าไปโดยที่ไม่ได้มีอำนาจที่จะทำได้นั่นเอง อันที่3ก็คือลาภมิควรได้นะครับ คำนี้น่าจะเคยได้ยินกันครับ ลาภมิควรได้ก็คือการได้ทรัพย์สินโดยที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์ที่จะได้นะครับ เหมือนพูดง่ายๆคือเหมือนลาภลอย หลุดมาที่เรานะครับ ซึ่งเราไม่มีสิทธิ์จะยึดถือไว้นั่นเอง อันที่4ก็คือละเมิด เช่น การที่ขับรถชนนะครับ แล้วคู่กรณีทำให้ได้รับความเสียหาย ก็คือหนี้ละเมิด อันสุดท้ายนะครับ เป็นกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้ เช่นหนี้ภาษีอากรนะครับ หรือหนี้ค่าอุปการะเลี้ยงดูเป็นต้นนะเรามาดูความแตกต่างระหว่างมูลหนี้จากสัญญาและก็ละเมิดกัน สัญญาเนี่ยจะเกิดจากการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ส่วนละเมิดเนี่ยจะเกิดจากการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยการผิดสัญญาเนี่ยก็จะไม่ถือว่าเป็นการละเมิดนั่นเอง ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ขอให้กดถูกใจแล้วกดติดตามทนายติไว้นะครับ กับเนื้อหาสั้นกระชับเข้าใจง่ายนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ